และนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้แก่ จะตรงกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด นางสาวอรอนงค์ปัญญาวงศ์ครับ และรองอันดับหนึ่งก็คือหมายเลข ห้าสิบห้า นางสาวจิราภาณลำเลียงครับ
ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญนะคะ คุณหญิงพันเครือยงใจยุทธนะคะ ให้เกียรติสวมมงกุฎสายสะพาย เสื้อคลุมและเงินรางวัลแก่นางสาวไทยด้วยค่ะ
หมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับ นางสาวอรอนงค์ปัญญาวงศ์คือนางสาวไทยของเรา
ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ คุณหญิงค่ะ
เพราะเธอนั้นงามเกินกว่าใคร
อรอนงค์ปัญญาวงศ์สาวเหนือผู้อ่อนหวานที่เป็นอีกหนึ่งตำนานนางสาวไทย และเธอผู้นี้ถือว่าเป็นสาวงามที่คว้ามงมาลงหัวได้อย่างที่ต้องบอกว่าหักปากกาเซียนเลยทีเดียว ย้อนไปบนเวทีนางสาวไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ความฮือฮาได้เกิดขึ้นเมื่อสิ้นเสียงพิธีกรบนเวทีและผู้ที่ได้ตำแหน่งนี้ก็คืออรอนงค์ปัญญาวงศ์ทำเอาหลายๆคนถึงกับงง
และ นางสาวไทยประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้แก่
เพราะตัวเก่งมาแรงอย่างจีน่าจิดาภาณลำเลียง กลับคว้าตำแหน่งรองท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนาหูและเป็นประเด็นถกกันมาแรมปีเลยทีเดียว
จะตรงกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ หมายเลข
แต่เธอก็เข้มแข็งฝ่าฟันสิ่งเร้าเหล่านั้นมาได้ด้วยกำลังใจของคนรอบข้างและในปีเดียวกันนั่นเอง
ยี่สิบเอ็ดนางสาวอรอนงค์ปัญญาวงศ์ครับ และรองอันดับหนึ่งก็คือ
เธอก็ได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมประกวด Miss Universe ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครั้งแรก โดยที่อรอนงค์สามารถคว้ารางวัลรองอันดับหนึ่งชุดประจำชาติยอดเยี่ยมมาครองได้ หลังจากนั้นมาเธอก็เริ่มมีงานในวงการ ไม่ว่าจะเป็นงานโชว์ตัว ถ่ายแบบ เล่นละคร รวมถึงงานภาพยนตร์
ดิฉันแค่อยากจะให้คนในสังคมยอมรับแล้วก็รับรู้ ไม่ใช่คอยอยู่ข้างหลังคุณแบบลับๆ ดิฉันเอง ไม่สามารถที่จะบอกใครๆ หรือแม้แต่กระทั่งพ่อแม่ของฉันเอง ว่าฉันเป็นอะไรของคุณ ฉันขอบใจในความหวังดีของเธอนะแม่พิกุล งั้นฉันตัดสินใจเองเลยก็แล้วกัน ก็ดีค่ะคุณพี่ เราสามคนแม่ลูกจะอยู่บ้านหลังนี้ต่อไป ถ้าคุณพี่ไม่พอใจในการตัดสินใจของฉัน ก็ให้คุณพี่มาไล่พวกเราออกจากบ้านหลังนี้เองก็แล้วกัน
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับบนเส้นทางบันเทิงของพี่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง
ก็ถ้าเปลี่ยนแปลงจะเป็นในเรื่องของการเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็การปฏิบัติตัวมากกว่าค่ะเพราะว่าเราอยู่ในวงการบันเทิงมา ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยแล้วสิ่งหนึ่งที่ที่เราให้ความสำคัญและเราจะต้องไม่ลืมเลยก็คือว่าเราเป็นใครมาจากไหนและเรามีจุดมุ่งหมายอะไร คืออย่างของพี่ออนเนี่ยเราเราเริ่มต้นมาจากศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยวงการบันเทิงเนี่ยถือว่าเป็นเป็นโอกาสและเป็นเส้นทางที่ทำให้พี่ออนเนี่ยได้มีหน้าที่การงานมี ฐานะทางครอบครัวทางสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่เขาเรียกว่ามันก็ไม่ได้แบบว่ารวยหรือว่าจนหรืออะไรแต่ว่าเรายังยังสามารถอยู่ในสังคมนี้ได้ด้วยการที่หนึ่งเราประพฤติปฏิบัติตัวแล้วเราสามารถอยู่ในสังคมนี้ได้ด้วยการที่เราจะต้องเคารพสิทธิของผู้อื่นด้วยค่ะ
อรอนงค์ถือว่าเป็นนางสาวไทยที่มีภาพลักษณ์และการวางตัวที่ดีทั้งกริยามารยาทจนได้รับคำชื่นชมมาโดยตลอดและด้วยความที่เป็นคนรักในความเป็นไทยอย่างเต็มตัวเธอจึงมักจะเผยแพร่วัฒนธรรมไทยในรูปแบบต่างๆให้ใครต่อใครได้เห็นทั้งการร่ายรำที่เธอชำนาญและการใช้ภาษาไทยได้อย่างชัดถ้อยชัดคำ
เดชคะเราจะทำยังไงกันดี
ทำอะไรไม่ได้แล้ว มันแล้วแต่กรรมเก่า
แต่ฉันสงสารลูกดิคะ แล้วคุณจะทำยังไงล่ะคะ จะเสกค่าพวกเขามันก็มีค่าเท่ากัน
ไม่ได้เสกค่าค่ะ แต่ฉันจะบอกให้ออสได้รู้ว่าใครคือเจ้าของบ้านที่แท้จริง
สุริยวงศ์อันนี้คุณเรรินมันเป็นแขกมาพักที่นี่ตั้งแต่แต่คืนแล้ว รู้จักกันแล้วกับเจ้า
ใช่ค่ะพี่วัน ตอนที่รินไปแม่แจ่มเนี่ยรินตกรถเที่ยวสุดท้ายค่ะ ก็เลยได้อาศัยรถคุณสุริยะนี่แหละค่ะกลับเข้าเชียงใหม่
อ๋อ เป็นเจ้าอี้กับเจ้า พี่ก็ถือว่าเล่นละครมาก็ไม่ได้เป็นแบบว่านักแสดงเจ้าบทบาททีเดียวเพราะด้วยความที่หนึ่ง character ของเราเนี่ยมันอาจจะไม่เอื้ออำนวยต่อบทที่แรงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่ที่ที่แบบมอบหมายงานมาให้เนี่ยก็จะรู้ว่า character พี่ออนเป็นแบบนี้บทที่จะได้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้คือเราไม่ต้องแบบว่า ไปทดลองดูก่อนนะว่าจะเล่นได้หรือไม่ได้บทเนี้ยส่งบทมาเลยว่าตัวเนี้ยต้องเป็นพี่ออนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ต้องขอบพระคุณทางผู้ใหญ่ด้วยนะคะที่แบบว่ามอบหมายงานให้แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยหนึ่งเราต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานที่เราได้รับมอบหมายค่ะผู้ใหญ่ก็จะเล็งเห็นถึงตรงนี้ก็จะแบบถึงแม้ไม่ได้มีงานแบบว่าโอ้โหแบบชุกมากแต่ก็ต้องมีงานเรื่อยๆก็ถือว่าเรายังยังเป็นที่รู้จักแล้วก็จดจำของของหลายๆคนรวมไปถึงประชาชนด้วยก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะตุ้ม นี่หน้าลูกไปโดนอะไรอย่างมาเนี่ย
แม่กำลังอู้อยู่กับ นักมวยมืออาชีพ
นี่ลูกไปโชคมาตั้งแต่กา
แม่กับแม่ ตุ้มก็ยังมาอยากเชื่อตัวเก่าอ่ะ
ไหนแม่ดูแผลเหรอ
อ๋อ
โอ้ยสำออยยายเอี้ย แล้วอยากจะฮ้องต่อเก่าว่าโลกกระจายหำกาฮะ ยี่สิบ ปีที่อยู่ในวงการบันเทิง ทุกคนก็ยังให้การต้อนรับอยู่นะคะ เวลาพี่ออนไปออกงานหรือว่าไปแบบไม่ได้ไปทำงานนะไปเดินตามตลาดหรือไปซูเปอร์หรืออะไรเงี้ยเดินห้างอะไรเงี้ยค่ะไปกับลูกไปกับสามีอะไรเงี้ยคือทุกคนก็จะเข้ามาทักทายมาพูดคุย
ไปเดินเที่ยวห้าง
แล้วก็จะถามว่าจะมีผลงานอะไรอีกไหมอะไรยังไงก็ถือว่าต้องขอบพระคุณทางวงการบันเทิงเลยที่มอบโอกาสดีๆให้กับพี่ออนด้วยค่ะ
วันจันทร์กับวันพุธ
โอ้โหฟังจากน้ำเสียงแล้วไม่เป็นไรครับจันทร์กับพุธผมไม่เอาก็ได้
โอ้
เดี๋ยวขอลองเช็ควันอื่น
ได้ทั้งสองวันเลยค่ะ
อ๋อได้เหรอครับ
แต่ยกเว้นวันอังคารกับวันพฤหัสนะคะ สงสัยจะ
โอ้โหจะมีงานแน่ๆ
จะดีมากเลยค่ะ อืมแล้วมันไม่ว่างวันไหนมั่งวะนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อืม พี่เพลิน เขาติดต่อให้ไปเล่นที่ร้านหมูกระทะยิ้มยิ้ม
ในมุมมองของพี่เนี่ยพี่อยากจะฝากอะไรถึงกับน้องๆหน้าใหม่ที่เข้ามาในวงการบันเทิง
ก็คืออยากจะฝากไว้นะคะว่าเส้นทางบันเทิงเนี่ยมันเป็นมันเป็น หนทางที่ทุกคนเนี่ยจับตามองเราอยู่ เพราะฉะนั้นในสิ่งไหนที่เราเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเราเนี่ยเราก็จะต้องจะต้องแบบรักษาตรงนั้นไว้ อย่างเด็กบางคนที่เข้ามาตอนแรก จะแบบรู้จักสัมมาคารวะรู้จักแบบว่าอ่อนน้อมถ่อมตน แต่พออยู่ไปอยู่ไปสิ่งเหล่านี้หายไป ถ้าเราเสมอต้นเสมอปลายแล้วรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะ จะอยู่ในวงการบันเทิงได้อีกยาวไกล และที่สำคัญเลยเนี่ยจะต้องรู้หน้าที่ของตัวเองว่า ในเมื่อคุณอยากจะมาอยู่ในแวดวงบันเทิง อยู่ในวงการบันเทิงแล้วเนี่ยคุณจะต้องทำตัวให้คนเห็นว่าคุณเป็นคนแบบไหน ในเมื่อคุณได้รับโอกาสดีๆ แล้ว คุณก็ต้องทำตัวดีๆ ให้กับสังคมได้เห็นว่าคุณเป็นคนเป็นคนที่ดีจริง ไม่ใช่ดีแค่แบบว่าต่อหน้าอย่างหนึ่งแล้วก็ลับหลังอย่างหนึ่งค่ะ
นอกเหนือจากงานในวงการบันเทิงแล้ว สาวสวยนิสัยดีคนนี้เธอยังทำหน้าที่ของการเป็นแม่บ้านได้อย่างน่าชื่นชม ซึ่งกว่าจะมีวันนี้ได้นั้น ก็ต้องยอมรับเธอเลยค่ะว่า เธอก็เป็นผู้หญิงแกร่งอีกคนหนึ่ง ที่ใช้ความดีความอดทน ต่อสู้กับอุปสรรคที่ผ่านมา และสามารถยืนได้อย่างกล้าแข็ง สมบูรณ์แบบเอามากๆเลยล่ะค่ะ
ก็อยากจะฝากนะคะว่าถึงแม้จะไม่มีผลงานออกมามากมายเหมือนช่วงสมัยที่แบบว่าก่อนๆนะคะ แต่ก็ยังยังคงมีงานเรื่อยๆ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามด้วย แต่สำหรับอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ที่ทำอยู่แล้วก็เป็นธุรกิจของพี่ออนนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการทำอาหารเหนือส่งนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ก็จะเป็นร้านอาหารเหนือของพี่ออน ซึ่งพี่ออนไม่มีหน้าร้าน แต่ว่าเราจะรับทำส่งนอกสถานที่หรือว่าใครจะแบบเหมาหรือว่ามีงานเลี้ยงอะไรเงี้ยก็สามารถสั่งได้เข้าไปชมเมนูได้ที่ Facebook Page แม่ออนได้ค่ะ